สวัสดีทุกคน สุดท้ายวันที่เรารอคอยก็มาถึง เย้ แต่ไม่มีเพชรไม่มีเพชรนะ ไม่มีเพชรเอา ฟีฟาย x บลูล็อค มาแล้วนะคะทุกคนนี่ oh my god เลิศมาก สวยมาก ว้าย มาแบบรังผึ้งนะ อืม สุ่มครั้งแรกก็สิบห้าเพชร หนึ่งครั้ง สิบครั้งร้อยห้าสิบเด้อ นี่ อันแรกก็เป็น skin ฟาร์มาสนั่นเอง เป็น skin ฟาร์มาสโอ้ทำมาใหม่นะสวยมาก แกสวยมาก เลิศอ่ะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้เป็นท่าทางนะคะทุกคน นี่ slow เตะ ว้าว เลิศเลิศเลิศ ดูใหม่อีกทีเลิศมาก เลิศมากอยากได้ทุกอันเลยค่ะ แต่มีเพชรเก้าเพชร นี่ที่เด็ดมาและค่ะนี่ อันนี้เป็นชุดแรกนะคะทุกคนสีน้ำเงิน โอ้ my god อันนี้เป็นชุดที่ปรับแต่งได้นะคะ สีขาว แต่อันนี้เป็นท่าวิ่งนะ ตอนใส่ใส่ชุดนี้ไปเล่นอ่ะ อันนี้ตอนจำกัดคน เฮ้ยกำจัด ก็จะมีสีเขียวออกมารอบตัวเออแบบนี้ อันนี้ตอนยิงล้มนะคะทุกคน มีเหมือนเดิมเลย สีเขียวออกมารอบตัว สำหรับผมก็เลิศอยู่นะ นี่ปรับแต่งได้สองสีนะทุกคน สีขาวแล้วก็สีน้ำเงิน ชุดก็มีเอฟเฟกต์เลิศมาก สำหรับกิจกรรมนี้ก็ ถ้าคนดวงไม่ดีเลยนะ สุ่มไปสิบครั้ง เฮ้ยร้อยครั้งก็ได้มาร้อยโทเค็น ประมาณสามพันเพชรอ่ะสามพันเพชรออกเลย ได้แรกเลย ได้ชุดแน่นอน สามพันเพชร ได้ชุด ลดอยู่นะ อยากได้อ่ะ เดี๋ยว เราจะทำคลิปสุ่มอยู่นะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย